สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับสวัสดีทุกคนในไลฟ์ด้วยครับ ก็ใช้นี่แหละครับแม่เมกุนี่เลยครับเพราะว่าจริงๆรู้สึกว่าช่วงนี้มันร้อนด้วยแล้วก็บางทีก็ฝนตกมันก็รู้สึกว่าอึดอัดอบอ้าวอะไรเงี้ยบางทีก็ไม่ได้แบบเปิดแอร์ทั้งวันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากจะหาความสดชื่นหาความเย็นบ้างเพราะฉะนั้นใช้นี่เลยครับผลิตภัณฑ์จากแม่เมกุก็จะเย็นขึ้นมา เงี้ยแต่พอได้ใช้อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเขาก็เริ่มติดใจอะไรเงี้ยดีมากเลยครับ
I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love, you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love. Completely a fool, been waiting for you, my love.
เย้ขอบคุณครับ ครับผมขอฝากผลงานนะครับอีกสักรอบหนึ่งนะครับผมอันดับแรกเลยขอฝากผลิตภัณฑ์ของแมเมกุด้วยนะจ๊ะ ใครนะครับที่ใช้ใกล้หมดแล้วเนี่ยครับก็ไปซื้อไว้เยอะๆนะครับผมเก็บไว้ใช้นะครับอุ่นใจนะครับผมขอบคุณครับ
You have my heart, you have my soul, you have my whole.